อันนี้มีของหวาน สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ อันป้าหนาได้แล้วเด้อจ้า หมูแดดเดียวที่ทำไว้เมื่อวานนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะจ๊ะ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วนะจ๊ะ กำลังเหลืองเลยจ้ะทุกคน กำลังเหลืองเลยจ้ะ เมื่อกี้ตำส้มถั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำส้มถั่วพอดีบ่มีบักกอ บ่ได้ไปร้านเอเชีย ป้าหนาบ่ได้ตากแห้งแบบแห้งหลายเนาะบ่ค่อยมักแห้งหลายอะจ้ะ เอาแค่มันมาดๆก็พอ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะจ๊ะ อืม เป็นตาแซ่บจังเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเด้อจ้า เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เป็นทางใดกันแด่จ้าสำบายดีกันบ่ละกาวันนี้ก็เลยได้ทำกินแลงจ้ะ มีหมูแดดเดียว อันนี้มีถั่วพูได้มาจากตลาดเอเชียนะจ๊ะ แล้วก็มีตำถั่ว ก็นี่มีนึ่งข้าวเหนียว กระติบ เดี๋ยวมากินกันเลยนะจ๊ะ มากินกันเลยจ้า เห็นบ่เนาะจ้ะ เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวขอจกข้าวเหนียวออกมาข้างนอกแป๊บนึงจ้ะ ปิดไว้ก่อน เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าอีเอาวางข้างบนนี่ โอ้ เห็นชัดกว่าเนาะ เอาของฮีละกัน โอเค เดี๋ยวขอใส่ผ้ากันเปื้อนแป๊บนึงจ้ะ โอเคนะจ๊ะ ข้าวเหนียวจ้า เดี๋ยวเรามาชิมหมูแดดเดียวกันนะ รสชาติใช้ได้อยู่จ้ะ เมื่อวานนี้ป้านาตัดน้ำตาลไปหน่อยนึงเนาะบ่ให้มันเค็มหลาย กินกับตำถั่ว มากินนำกันเด้อจ้า ตำถั่วแซ่บแซ่บ มื้อที่อัดนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะ เป็นวันอีสเตอร์ ของคนศาสนาคริสต์ พรุ่งนี้ป้าหนาก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานหรอก เพราะว่า พรุ่งนี้วันจันทร์มันเป็น bank holiday นะจ๊ะ หยุด วันอังคารก็เป็นวันหยุดของป้าหนาอีก ได้หยุดนำกันสี่มื้อ บ่ได้ไปได้จ้ะ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ยังล็อกดาวน์อยู่เนาะ เขาให้ เดินทางได้ว่าบ่เกินห้ากิโล นอกจาก นอกจากเหตุผลที่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ยังไปทำงานอะไรเงี้ย ก็ อันทางบริษัทก็มีจดหมายบอกไว้เนาะว่าเออสามารถไปทำงานได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปออกกำลังกายหรือว่าไป ธุระซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ เขาให้แค่ห้ากิโล แล้วลุงเดอแกก็ทำงานตลอดเลยป้าหนาก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวไหน มีเมื่อวานนี้เดินไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวของใดรอชมภาพด้วยจ้า ท้องฟ้าใสใส มาจากปั้นที่สองแล้วจ้ะ เผ็ดคือกันน่าจะใส่พริกสี่เม็ดนึง มาเด้อมากินนำกันจ้าแซ่บแซ่บ เสียดายกินกันหลายคนเนาะคือเป็นตาแซ่บก็นี่จ้ะ คาดบ่ได้กับปลาร้านี่แหละจ้ะ บ่หันมันก็บ่แซ่บเนาะ ได้หยังกินกันเนาะจ้ะอยู่เมืองไทย พากันเปลี่ยนลูก กินนำกันพี่น้อง <laughs> กินนำกันจ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะโค้งสุดท้ายแล้วจ้ะ ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ ก็อีเบิดแล้วจ้ะ อืม หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ เอาละจ้า เดี๋ยวของคาวจบไปแล้วเด้อจ้ะ อันนี้มีของหวานนะคะ พอดีป้านาทำบวดเผือกไว้จ้ะ กินแก้เผ็ดจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านาต้อง ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เบิดแล้วจ้ะ เบิดทุกสิ่งอย่างเลย โอเค คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้าหนาจะไปทำอะไร มีลุงเดอไปด้วยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามได้เด้อจ้า แค่นี้ละจ้า บ๊ายบายจ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย